โอ้ย โอ้ย ละน้อย ละคนว่าบุญเอ้ย วาสนาพาสร้างสร้างบ่แปลงหนทางพ่อยน้องได้ ตาย ละคุณแม่เอ๋ยชีวิตจริงของหมอลำสังเวียน ละตั้งแต่น้อยจนใหญ่ แพ้บ่ทันคันใดหัวก็เลยสิเบา ให้ท่านฟัง ก็เลยสิเบา ให้ท่านฟัง ดังแหง โอ้ยนา โอ้ยนา เด้อ ลันนา แล้วคุณแม่เอ๋ยเปิดตำนานประวัติเขาเอาเรื่องเก่านำมาเขียน ชีวิตจริงของหมอลำสังเวียนท่านผู้ฟังบ่ทันหูมาฟังดูเด้อท่านมานานเดินสิบอกเรา ฉันหมอลำสังเวียนเป็นลูกสาวพ่อใหญ่เผายายแหล่แม่นางละแต่ก็เน่าอยู่ข้างภูมิกำเนิดคือร้อยเอ็ดบ้านป่าย่างให้จำเบาก่อนแม่ฉันขันเน่ายังพี่น้องสั่งว่าจนหายบ่มีไผเอ้ยสิเลี้ยวสอง น้ำตาลังไหลนองมองหาไผมือแท้ แหล่แม่ยายแหล่นางเงา ละส่วนไว้ข้อเข้าบ้านน้องใหญ่อยู่ติดกันทางเสื้อสายพงพันปูยาฉันได้คอยส่วนเฮ็ดนางสวนก็จนหายลูกเจ็ดคน คนลำบากอยากกินแกงห้องต้มหวานสุกคอแหลนหา จนหมู่คนละว่าอีพ่อไข่บ้าหายิ่งนกยิ่งหนูมาเลี้ยงดูบุตาเขาอยู่หน้าบ่คอมมผู้บางคนก็สมบืนวันเหลือคืน อีพ่อเผาบ่ได้ นาง หลักคุณแม่เอ๋ยแม่แล่น้ำตาลัง พี่น้องจังลูกกำพร้าปันนายกะบ่หลายแล้วอยู่ต่อมาปีพ.ศ. 2501พ่อแม่ฉันกะจังพาลูกย้ายขึ้นไปอยู่เมืองสมเด็จกาฬสินธุ์ดินดำตั้งแต่ฉันกันยังหน่อยน้ำตาค้างคันไหลย้อย เลี้ยวทาง โอย ขึ้นบ้านเก่า โอ้ยได้หนอพ่อแม่ฉันไปซื้อดงซื้อเหล้าขวดก็เหล้าคนหา ไม่ออกจนได้เป็นให้นาง ในระหว่างนั้นนาย้ายบ้านไม่บ่มีอย่างฉันก็ยังกินนมพ่อแม่จุงเอา หมอละสุมมาตองขาดเงินทองพอขันวาง ละนาก็ยังเป็นป่าเขาบ่มีสิจอกหมออาศัยบ้านผู้คนรวย นับว่าโชคแล่นช่วยพอเล่าเก่งข้างหากิน เรื่องนี้สินบอกเคยมีอีแม่ฉันก็ยังเบาพากันไปหาเขา กับซุ่มเขาเคย ผู้มา ก่อน แล้วไปกับซุ่มพ่อใหญ่หมา ไปกับซุ่มพ่อใหญ่ก่อนย้ายหลาแม่ใหญ่พัน พากันไปครัวบ้านปล่อยให้ลูกหิวนม แต่ละทนทนหิวแม่ว่ามาหอด3 ทุ่ม ยางนั่งกันเป็นปุ่ม ออกน้องยางทางบ้านแกงแซงบ้านบ้านมุนบ้านโคนบุญแก้วผู้ไทย บ้านสูงเนินนาท่านพี่น้องเคยเลี้ยงไว้เอาของฝากย่ามไปหา งอลงมาบ้านลุงแหลมแม่ฉันก็ไปพร้อมอ่อมไปบ้านบ้านมุนมาไทยไปเจอทัว หลักคนฟังเอ๋ยตัวสิมาหอดบ้านบ่เคยได้ขี่รถยนต์ ฟังเสียงไห้จนจน ฟังเสียงไห้จนจนลูกคอยอยู่ทั้งหิวนมน้อแม่น้อ แสนละทมคนหิวจังทุกข์ใจเอาเหลือหายอยู่มา3 ปีได้แม่ของฉันได้ ลูกไม่ ซื้อหมอลำสังวานคงที่จำขั้นจือได้ผู้เป็นน้องขันต่อกัน และจังว่าเข้าข้างนั้นฉันหาขวบปีปลายหัวใจมีความสุขบ่ทุกอย่างดอกพอ หน่อยได้ยินเสียงหวานจอยหมอลำลอยเขาเปิดเครื่องวิทยุกระจายเสียงเปิดหมอลำขั้นสูงขึ้นจนยืนเก้อไปมากหลาย แม่นไผ่ลำสังเวียนนางก็หากจำชื่อได้ลำเลียนแบบตามภาษานอกพอนองละพอหนูนาง พอหนูพังละพอไพ่ล้อสอประยุทธ์ตั้งแต่ข้าวสมัยนั้น ลำมานางข้านน้อยสิต่างนางไปหาพอ แล้วสังเวียนนางขึ้นก่อไฟแล้วก็ลองลำเล่นอยู่ผู้เดียว แล้วคุณแม่เอ๋ยกำเด่นมากันเล่นเกี่ยวย้อนใจมักหมอลำยามเป็นบุญเป็นทานไปเที่ยวงานนับซุ่มเบื่อยไปเบิ่งหมอลำเพื่อนลำคนเดียวเล่นเป็นเรื่อง สังเวียนนางก็ยังจำจือได้ เอามาเล่นดอกดังกัน แต่ว่าความทุกข์นั้นก็ยังอยู่บ่ทันหายแต่ก็ยังบ่ใครพอแลนหาบ่เคยว่างทางเอาลงมาจนเกียง ทำนากิน กะไข่ เนี่ย คุณพ่อเอ๋ยหาลังปีกะขันแย่ย้อนฝนแรงเขาบ่งาม และจังว่าในระหว่างนั้นฉัน6 ขวบพอดีจังว่าในระหว่างนั้นฉัน6 ขวบปีไป แล้วคุณแม่เอ๋ยมีน้องชายมาแถมลูกแม่ฉันคนที่เก่า ละแม่นน้ำนางแต่ก็ยังน้อยเขา บ่ พอกิน จำดอกแม่ ลูกเก่าคนอีแม่แหล่เล้าเลี้ยงเลี้ยงจนใหญ่สูง เลี้ยงลูกแบบลูกทุ่งอยู่กินแบบพอเพียงบ่ลำเอียงด้านความหักพอกันเสมอตนลูกทุกคนเราบ่เคยขาดละคอยทำงานส่วนพ่อแม่ โอ้ยได้หนอเสียงแอนลูกผู้ไทยดอกละชายลาดอกผู้ไป ส่วนว่าอายลูกชายใหญ่ผู้หัวปีหนีไปมีเมียแฝงไปแต่งงานอยู่ไก่น้องเงินค่าดอง ละบ่มีคนสิหาช่วย พอขายควายอีตูดอน โอ้ยเด้อหนอ ไคแน่ตอนตั้งแต่กี้มีควายเลี้ยงนับว่าหลาย ขายแต่เมียให้อ้ายก็ยังอยู่ตั้งหลายโตนอพ่อน้อง พ่อของฉันเล่าบ่สวยยืมเงินเพิ่นผู้ใดดอกมาใส่ อ้ายไปเอาเมียซ้อน อายุฉันเพียง 6 ขวบ แต่ก็ยังคันจื่อได้ จังมาเว้า ให้ท่านฟัง จังมาเว้า ให้ท่านฟัง ดังแฮง โอ้ยนา โอ้ยน้องเอ้ย ลันนา